สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโนนาสะใภ้สวิตอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ Niederhorn นะคะ Niederhorn วิวข้างหลัง สวยมาก ใช้เวลาเดิน เขาบอกข้างล่าง สองชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะ สองชั่วโมงยี่สิบนาที ที่ต้องใส่ผ้าพันคอตรงนี้นะคะ เพราะว่า ไอ้ปกติจะเป็นคนที่แบบ คอเย็นไม่ได้นะคะ ถ้าคอเย็นก็จะเจ็บคอ หน้าอกนี่คือแบบต้องอุ่นไว้นะคะ เดินต่อไปค่ะ จะได้ยินเสียงหอบนิดนึงนะคะ เพราะว่า สัญลักษณ์ขาวแดงแบบนี้ก็คือ ทางเดินจะชันนะคะ ขาวแดงคือ ทางเดินชัน ถ้าเป็น ขาวเหลืองก็จะเป็น พื้นราบ ทางเดินธรรมดา ถ้าเป็นขาวฟ้านี่คือต้องปีนนะคะ ทางเดินขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นป่า ป่าแบบนี้
Wenn wir das mal möchten, buchen wir das einmal.
Ja.
Kostet dreißig Franken
Pro Person.
für eine Woche.
Okay. Eine.
Ja.
Für dreißig.
Ja.
Okay.
Muss ich mich anschauen noch?
Niederhorn นะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ Niederhorn นะคะ ขึ้นมาถึงแล้ว เฮ้ย วิวสวยมาก
So, Eiger, Mönch und Jungfrau, sie sind die Großen da.
Eiger.
Der Eiger ist der, der ein bisschen so macht.
Ja, Eiger.
Mönch,
Mönch,
Jungfrau.
Jungfrau. Eiger Mönch Jungfrau สถานีกระเช้านะคะ ใครจะไม่เดิน ก็นั่งกระเช้าขึ้นมาได้นะคะ จากเบอาร์ Beatenberg Beatenberg ซึ่งขับรถ แค่ สิบห้า นาทีมาจาก Interlaken นะคะ ตรงโน้นเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะชี้ให้ดู ตรงโน้น คือเมือง Interlaken วิวนี่แบบ อืม แซนด์วิชนี่เอามาจากโรงแรมนะคะ คือเป็นอาหารเช้าโรงแรมทำให้ มีวิวเรานะคะ แซนด์วิชค่ะ โอ้ย นี่จะให้ดู ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขา เป็นเหว ฝั่งนี้จะวิวสวยกว่านะคะ ฝั่งนี้จะเป็นวิวอย่างนี้ โอ้ยสวยมากเลยค่ะ นี่คือวิวฝั่งหนึ่งนะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกวิวอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้เป็นที่สำหรับโดดร่มนะคะ ถ้าใครแบบว่า ถ้าอากาศดีๆก็จะมาโดดร่มนะคะ ถ้าใคร ถ้าใครแบบชอบโดดร่มนะคะ นี่นะคะ วิว สวยมาก วิว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ภูเขาทางโน้นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูภูเขาทางโน้นก็คือไอเกอร์มงค์อุนยุงฟาว